สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับเมนูแหนมครับ จะเป็นแหนม ปีกไก่ครับ นี่เราเป็นแหนมปีกไก่ทอดครับ แต่ว่าวิธีการทำแหนมเนี่ยใช้ได้หมดนะฮะสำหรับ พวกเอ็น กระดูกอ่อนแหนมกระดูกหมูอ่อนอะไรพวกนี้ใช้วิธีกันเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ สูตรหลักๆครับก็จะใช้เป็น นี่ครับกระเทียมครับ กระเทียมจะเอาไป ปั่นให้มันละเอียดหรือว่าตำก็ได้นะฮะ อันนี้แบบโบราณก็ใช้ตำเอาแบบนี้นะครับ จริงๆก็ตำเดี๋ยวเอาเข้าไปคลุกเคล้ากับตัวข้าวเหนียวด้วยนะฮะ ข้าวเหนียวนึ่ง นี่เราใช้ไม่เยอะฮะ เพราะว่าเราปีกไก่สักประมาณ 400-500 กรัมเท่านั้นฮะ 3-4 ขีดนะครับ เอาแบ่งมาทำเป็นแหนมกินนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเกลือครับ เกลือนี่ก็ส่วนผสมสำคัญนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เนี่ยฮะ ตำหรือปั่นเจ้ากระเทียม ให้ละเอียดเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผสมกับตัว ข้าวเหนียวครับ ก่อนจะเอาไปคลุกเคล้ากับ ไก่ครับ แล้วก็ใส่เกลือ อาจจะใส่ผงรสดีหรือน้ำตาลเข้าไปนิดนึงก็ได้นะฮะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันครับผม ผมทำแบบ บ้านๆโบราณโบราณเลยนะครับ ก็พอตำกระเทียม แหลกละเอียดแล้วนะครับ ก็เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปในครกเลยฮะ เราจะใช้ช้อนบี้ๆให้เขาเข้ากัน หรือจะใช้สากช่วยก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะฮะ สากช่วยบี้ก็ได้นะครับ ให้เขาเข้าเนื้อกันครับ ก่อนเอาไปผสมกับ ตัว ไก่นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ได้แล้วครับ ข้าวเหนียว นึ่งนะครับ <coughs> ผสมกับตัว กระเทียมครับตำให้ละเอียด จะบดจะบี้ขยี้อะไรให้ละเอียดเข้ากันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ ลงไปใน ไก่เลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวใส่เกลือนะครับ สักประมาณ2 ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึงก็ได้ฮะกะเอาครับ คือถามด้วยปริมาณนี้ผม ใช้วิธีกะเอาตลอดนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ น้ำตาลทรายหรือ ผงรสดีอะไรเข้าไปหน่อยก็ได้นะครับ เพิ่มรสชาติ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับ อาจจะเลอะเทอะสักหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราบรรจุใส่ถุงพลาสติกได้เลยครับ ขยำสักประมาณอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เขาเข้าเนื้อนะครับ เดี๋ยวบรรจุใส่ถุงกันครับ ครับ ตอน ใส่ถุงเพื่อที่จะ หมักไว้เนี่ยนะครับ พยายามไล่อากาศออกให้หมดเลยนะครับ มีอากาศแล้วมันจะเน่าได้นะครับ เนี่ยนะตรงขอบขอบ ครับบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พยายามไล่อากาศออกให้หมดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจากแหนมจะกลายเป็นเน่า <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติครับ สักประมาณ วันสองวันนะครับ ก็น่าจะเปรี้ยวละเพราะว่า เมืองไทยมันอากาศร้อนครับ เดี๋ยวไว้มาดูผลกันนะครับ อีก2วันมาเจอกันครับ ครับ2วันผ่านไปครับ มาดูผลกันดีกว่าครับ <coughs> ก็เริ่มขาวๆอย่างนี้ครับ เริ่มมีความเป็นแหนมแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาทอดกันครับ <coughs> แกะออกมาจากถุงแล้วครับ หอมมากครับกลิ่นแหนมมาเลยครับ เดี๋ยวเอาไปทอดกันครับ ท่าทางจะอร่อยนะ ลองดูลองดู ครับ ตั้งไฟให้ร้อนครับ แล้วก็ เริ่มบรรเลงได้เลยครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ อ่อนๆกลางๆทอด ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เหลืองน่ากินมากเลยครับ กลิ่นหอมแหนมมากเลยครับ สักพักก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับ นี่ครับ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เหลืองน่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ แหนมปีกไก่ทอดนะครับ ก็อันนี้เสิร์ฟ กับทั้งพริกนะครับ มีหอมแดง มีแตงกวานะครับ มีกระเทียมแล้วก็ เอามะนาวฝานเป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะครับ ลองไปทำดูครับ อาหารกับแกล้มอย่างดีเลยครับนะครับ <coughs> อร่อยมากๆครับ นะครับ สำหรับตอนนี้ ผมเปิด Facebook ตัวใหม่นะครับ เพจใหม่แทน Mummy Cooking Tips นะครับ ชื่อว่า หม่ำจังนะครับ หม่ำเกินหม่ำกิน กินไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะฮะ ทำกินจังนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ก็อย่าลืมติดตามบน Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ ใครเล่น YouTube ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ